บ่พูดพร่ำทำเพลง พี่น้องว่าเฮ็ดปวกอีหยังเอาให้ท่ายเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ให้ท่ายเลย ว้าวพี่น้องว่าเฮ็ดปวกอีหยังเอา ว้าว ว้าวว้าวเอาให้ท่ายไผท่ายถือก ไผท่ายถือกเนี่ยพี่น้องผม ตัดเอา ว้าว ผู้ใดท่ายถือกบอกมาด้วยครับผม ว้าว ว้าวโอ้ยอันนี้แม่นบ่ อันนี้บ่แม่น อย่าบอกไผเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีบ่ให้บอกผู้ใดห้ามบอกเด้อพี่น้องผม ว้าว ว้าว บ่ต้องบอกผู้ใดพี่น้องให้บ่าวมีหูผู้เดียว บ่าวมีก็สิบ่บอกไผคือกัน ว้าว พี่น้องว่าเฮ็ดปัวอีหยังนี่ปุ่มปุ่มป้อมป้อมใหญ่ๆซ้ำหน้าบ่าวมีเลย อืม ได้ป่นแน่นอนพี่น้องต้องให้ได้ป่น สวดอันนี้สิเอาไว้ เห็นบ่นี่แตกออกมานี่หน่อยนี่ อันนี้บ้ามีสิเอาไว้นี่ นี่อันนี้บ้ามีสิเอาไว้เด้อครับเด้อนี่ ต้องหาหยังปกก่อนพี่น้องผม เอ่อบ่คือ ปกบ่คือเดี๋ยวเขาสิเห็นเขาสิมาเอาคือเก่า เดี๋ยวเดี๋ยว หาใบใหม่ อ่าจังสิปกแบบนี้พี่น้องเขาเจ้าจังบ่เชีย พี่น้องว่าอีหยัง ห้ามบอกไผเด้อพี่น้องเด้อห้ามบอกไผ ว้าว ว้าว หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้ว เอ๊ะ ไปใส่หันนี่อีกดอกหนึ่งไปใส่เสียไปใส่ เฮ้ย เสียดอกหนึ่ง เอา เสียไปใส่ละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลงสนว่ะ หลงสนว่ะ เฮ้ยโอ้ย เย็ดเค สวยงาม ปกไว้ดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะปกไว้แล้วดอกหนึ่ง ว้าว ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องหูว่าเฮ็ดปัวยังบอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อคันหูบอกฤดูกาลมันเริ่มต้นแล้วพี่น้องผมชวน